แค่ทำให้เกิดไม่ได้แปลว่าเป็นพ่อ ยิ่งทิ้งไป สิบห้า ปี ยิ่งไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง สมศักดิ์แต่งงานกับรัตนา มีลูกชายด้วยกันชื่อภูมิ ตอนภูมิเกิดใหม่ รัตนาต้องลาคลอดอยู่บ้านเลี้ยงลูก สมศักดิ์เป็นคนหาเงินคนเดียว รู้สึกเหนื่อย ต้องทำงานหนัก กลับบ้านมาก็เจอลูกร้อง เจอเมียเหนื่อยๆ ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ในที่ทำงานมีเพื่อนร่วมงานชื่อแก้ว สาวสวย ไม่มีภาระ ร่าเริงสดใส ดูเหนื่อยจัง มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ไม่เป็นไร แค่เรื่องที่บ้าน พี่เครียดมากไป ผ่อนคลายบ้างสิคะ เริ่มใช้เวลากับแก้วมากขึ้น ไปกินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน พี่มีความสุขเวลาอยู่กับเธอ หนูก็มีความสุขเหมือนกันค่ะพี่ ตกหลุมรักแก้ว เขาเปรียบเทียบแก้วกับรัตนา รัตนาเหนื่อยๆ ไม่แต่งตัว ดูแก่ ส่วนแก้วสวยสดใส ไม่มีภาระ ตอนภูมิอายุหกเดือน บอกเลิกรัตนา ผมขอหย่า ผมมีคนใหม่แล้ว ฮะ ลูกเราแค่หกเดือน เธอจะทิ้งเราตอนนี้ ผมไม่มีความสุขกับเธอแล้ว ผมขอไป แล้วลูกล่ะ จะทิ้งลูก ผม ผมจะส่งเงินให้ ย้ายออกจากบ้านไปอยู่กับแก้ว แต่เขาไม่เคยส่งเงินให้ลูกเลยแม้แต่บาทเดียว รัตนาต้องเลี้ยงลูกคนเดียว ทำงานด้วย เลี้ยงลูกด้วย ลำบากมาก พ่อไปไหนครับ ถามตอนอายุสามขวบ พ่อ พ่อไปทำงานไกลลูก ไม่อยากให้ลูกเกลียดพ่อเลยไม่บอกความจริง แต่พอภูมิโตขึ้น เขาเริ่มเข้าใจ พ่อทิ้งเราใช่ไหม ถามตอนอายุสิบขวบ น้ำตาไหล ใช่ลูก พ่อไปมีครอบครัวใหม่ตั้งแต่ลูกยังเล็ก ทำไมพ่อไม่เคยมาหา ไม่เคยส่งเงินให้ แม่ไม่รู้ลูก แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เริ่มเกลียดพ่อ เขาเห็นแม่ลำบาก ทำงานหนักเลี้ยงเขาคนเดียว เวลาผ่านไป สิบห้า ปี สมศักดิ์กับแก้วแต่งงานกัน มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่ชีวิตก็ไม่ได้สุขสบายอย่างที่คิด เศรษฐกิจไม่ดี งานหายาก เงินเดือนลดลง เริ่มบ่นว่า ทำไมไม่มีเงินใช้ ทำไมไม่พาไปเที่ยว ทะเลาะกันบ่อยขึ้น ความรักที่เคยมีก็ค่อยๆจางลง สมศักดิ์เริ่มคิดถึงรัตนา คิดถึงลูกชาย ลูกเราอายุเท่าไหร่แล้วนะ เขาคิด สิบห้า แล้ว โตแล้ว ตัดสินใจกลับไปหาลูก เข้าไปที่บ้านเก่า บ้านที่เขาทิ้งไว้เมื่อ สิบห้า ปีก่อน เคาะประตู รัตนาเปิดประตู มาทำอะไร อยากมาขอโทษ อยากเจอลูก ตอนนี้ สิบห้า ปีไม่เคยมาหา ไม่เคยส่งเงิน ตอนนี้มาขอเจอลูก ผมรู้ว่าผมผิด ขอโทษ ขอผมเจอลูกได้ไหม เรียกภูมิออกมา ภูมิเดินออกมา เด็กหนุ่มอายุ สิบห้า รูปร่างสูง หน้าตาดี ภูมิมอง ไม่พูดอะไร ลูก พ่อมาหาลูก พ่อขอโทษที่หายไปนาน ภูมิยังไม่พูด ลูก พ่ออยากกลับมาอยู่กับแม่กับลูก พ่อรู้ว่าพ่อผิดไปมาก ภูมิหัวเราะเบาๆ ลุงเป็นใครครับ ฮะ ลุงเป็นใคร ผมไม่รู้จักลุง ลูก พ่อเป็นพ่อของลูก พ่อเหรอครับ หัวเราะอีกครั้ง ผมไม่มีพ่อครับ ผมมีแต่แม่คนเดียว แม่เลี้ยงผมมาตั้งแต่ผมหกเดือน ทำงานหนักคนเดียว ไม่เคยมีใครช่วย ลุงเป็นคนแปลกหน้าที่หายไป สิบห้า ปี ไม่ใช่พ่อผม สมศักดิ์น้ำตาไหล ขอโทษ พ่อผิดไปมาก อย่ามาเรียกผมว่าลูกเลยครับ ผมไม่เคยมีพ่อ และผมไม่ต้องการมีพ่อ ผมโตมาโดยไม่มีพ่อก็ได้ ต่อไปก็ไม่ต้องมีพ่อ ภูมิเดินเข้าบ้านไปปิดประตูใส่หน้าสมศักดิ์ สมศักดิ์ยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน รัตนาพูดก่อนปิดประตูว่า เธอเลือกทิ้งเราไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ตอนนี้เธอก็ต้องรับผลของการเลือกนั้น ลูกเกลียดเธอ และฉันไม่มีสิทธิ์บังคับให้ลูกรักคนที่ทิ้งเขา สมศักดิ์กลับบ้านไปด้วยความเจ็บปวด เขาได้รับบทเรียน เวลาที่หายไปซื้อคืนมาไม่ได้ ลูกที่ไม่เคยเลี้ยง ไม่มีวันรักพ่อ